เดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นไรวะตะเพียนใจเย็นดิ
นี่พี่ จะคือใส่ผมอย่างเดียวดูเดี๋ยวนี้เหอนี่ เอาใหญ่เลยดูนี่ผู้พันนะให้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
บอกทุกทีนี่ อ่าเดี๋ยวทุกทีเลย
มึงใจเย็นๆนี่ลูกน้อง
ไม่ได้หรอกลูกพี่นี่โอ้โหเอาไม่อยู่นะ
ลูก ลูกน้องลูกน้อง
รู้ลูกพี่นี่โอ้โห
เออนี่ลูกน้องมึงก็ใจเย็นๆดิ
ผมนี่ต้องคอยให้มันถูกต้องด้วย
นี่ให้ทำอะไร
ให้วิพื้ก่อนนี้
อ่าฮะ
วิพื้เสร็จนี้ ค่อยไปวินาตัวนู้นต่อ
อ๋อ
ไม่ได้เลยผมไม่ลืมหรอกนะทีมงานของลูกพี่นี่ผมใส่ใจ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้นี่ถ้าผมไม่ดูแลนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ โอเค
บอกนะพี่นี่ผมไม่ลืมผมใส่ใจผมเดี๋ยวผมจะให้ไปวินะเลยนี่
เออ อ่าฮะ
ผมใส่ใจเลยเฮ้ย
อ่าฮะ
โอ้น่าช้าอยู่ตลอดนี่มันเป็นเอ๊ ทางงานแบบนี้นี่ จะบอกเลยพวกมึงทำงานอย่างนี้เนี่ย มันต้องว่องไวต้องว่องไวนะพี่ไม่งั้นมันไม่มีระเบียบนะ
เออ อ่าอ่าอ่า
การมีระเบียบการทำอย่างนี้เนี่ยกูอยากให้พวกมึงนี่เก่งขึ้นผู้ว่า
อ่า
อย่างนี้เอาตัวเองให้รอด
อ่า
ดูแลตัวเองให้ได้นี่
เออสอนดีๆทั้งนั้นเลย
อยากจะบอกอย่างนี้
เนี่ยพี่ดูแลตัวเองได้แล้วล่ะ
มีอะไรกันวะ ฮะ
เมื่อคืนนี่ดูลูกพี่ปวดเยี่ยวนี่ผมต้องพาเขาไปเยี่ยวเอดู
ไหนมึงบอกว่าสอนให้แข็งแรงไงทำไมต้องให้น้องพาไปเยี่ยววะ
แค่แล้ว
เมื่อวานดูเขาไปยิงกระรอกมาตัวหนึ่งดู เขากลัวผีกระรอกมาหลอกดู
มันเป็นความในใจ
เนี่ยเห็นไหมยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยนี่
พูดไม่มือไม่ต้องพูดมากเลยพูดมากพูดมากอีกแล้วนี่เห็นไหมลูกพี่ ลูกลูกพี่เห็นไหม
กูเห็นกูเห็น
นี่ไม่เท่าไหร่เลยมือนี่เดี๋ยวเอามามือขึ้นมาเลย มือวิต่อเลย
เออ
ไม่ได้นะไม่งั้นไม่ได้หรอกเอามา
เอาให้มันวิทย์คนเดียวเหรอ
เอามาขึ้นมา
เอ้ยเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวดิ ฮะ
อะไร มันต้องเอาให้ได้ดูลูกพี่ ไม่งั้นมันมันจะไม่จาง จริงๆอะไรมือนี้ เพราะมือนี้แหละปาดดีด้วยเนี่ยปาดดีต้องทาเนี่ย เก่งทาเป็นจะมาเก่งกว่าผมด้วย วิบไปเลยเพราะมือคนเดียวนี่ทาเลยอ่ะ
ไอ้ไม้ไปช่วยมั้ง
อ๋อ
ลูกพี่ วิทย์ เก๋ไหม
นาเนี่ยเหรอ โอ้กูนี่แป๊บเดียวแหละพวกเนี้ยอืม โอ้มึงพูดอย่างนี้นี่ดูถูกผมมากเลยไอ้มานี่ไอ้ไว้มึงขึ้นมามาตอนนี้ มาพวกมึงขึ้นมา ต้องถ่ายให้ดูเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้มันขึ้นมาขึ้นมาไปมึงไปนู้น
อ๋อ ไอ้ไม้เป็นไรมึงไปบอกอะไรเขา
นี่มึงไปรอนี่โอ้โหกูนี่
วิวิน้ำ
มือนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมือ เนี่ยมือนี้โอ้โหกูนี่ไม่ไหวละ
ลูก พี่เค
กู
อย่าเห
ใหญ่
อ่ะมือถือให้กูเลย นี่สบายมือถือให้ดี อัลลอฮ์ ต้องทาให้ดูเด็กคนนี้เนี่ย ไม่เคยได้อืม มึงดู ดูเขาทากันยังไงเนี่ย ถ้าย้อนๆเอาอย่างนี้ไม่ได้มึงต้องเอ้ย
โอ้โห
เย้สุดยอดเลยโอ้พี่เลย สุดยอดเลย สุดยอดมากเลยลูกพี่พี่ตะเพียนนี่เก่งมากเลยดู
เก่งไหม
เห็นไหมเนี่ยที่กูทาให้ดูเนี่ย พวกมึงดูไว้เนี่ยกูทาเนี่ยเป็นยังไง
ผมรู้แล้วเดี๋ยวข้างหน้านี่ผมทาให้ดูเลย
โอ้ลูกพี่